<laughs> ได้เลยเพื่อน ฉันดีใจมากเลยที่เจอพวกนายอ่ะ แล้วก็โชคดีนะ ไว้มีโอกาสเรามานัดกินข้าวกันบ้างแล้วกัน
นี่นาย ทำไมถึงไปหัวเราะกับเพื่อนคนนั้นมากขนาดนั้นล่ะ ฉันอยู่ตรงนี้แท้ๆ
เราก็มาด้วยกันอยู่แล้วนี่นะ นายเป็นอะไรของนายเนี่ยฮะ
ก็แค่รู้สึกน้อยใจนิดหน่อยนะ นายเป็นคนสำคัญสำหรับฉัน พอเห็นนายกับคนอื่นแบบนั้น มันก็อดรู้สึกไม่ได้จริงๆ ก็เลยเผลอรู้สึกแบบนั้นไป
เจ้าพวกนั้นเองก็เป็นเพื่อนสมัยฉันอยู่มัธยมต้น แค่มาเจอกันโดยบังเอิญก็เลยเผลอตัวไปหน่อย พูดแบบนี้ขึ้นมา นายหึงฉันอย่างนั้นเหรอ
ก็อาจจะมีนิดหน่อยนะ แต่ฉันก็แคร์นายมากจริงๆ
ยอมรับออกมาง่ายแบบนี้ฉันชอบจริงๆเลย นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ฉันเองก็ตกหลุมรักนายเพราะแบบนี้นี่แหละ
แหมนายก็ งั้นไปกินของหวานอร่อยๆท่ามกลางบรรยากาศดีๆกันเถอะ ฉันอยากใช้เวลากับนายมากกว่านี้จริงๆ
เวลาของฉันก็มีให้นายไปตลอดนั่นแหละ
เวลาของเรามีให้กันเสมอ งั้นไปหาขนมหวานอร่อยๆกินกันดีกว่า